สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับอุตสาหกรรมของอ้อยน้ำตาลของไทยนั่นเองครับเพราะว่าน้ำตาลนั้นแปดปี ดับเบิลยู ที โอ และก็บราซิลยุติฟ้องไทยให้พ้นมลทินที่อุดหนุนสำหรับน้ำตาลและอุตสาหกรรมอ้อยนั่นเองครับทันทีที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบยุติกรณีข้อพิพาทเรื่องน้ำตาลภายใต้องค์การค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ระหว่างประเทศไทยและบราซิลตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอมานั้นนับว่าเป็นข่าวดีในรอบ แปด ปีหลังจากบราซิลได้ยื่นต่อองค์กรการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเด็นไทยซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลเบอร์สองของโลกรองจากบราซิลใช้นโยบายอุดหนุนส่งออกน้ำตาลในลักษณะที่อาจขัดต่อกับข้อตกลงของ ดับเบิลยู ที โอ ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำตาลในตลาดโลกหากไทยแพ้บราซิลต้องจ่ายเงินชดเชยมหาศาลนำมาสู่การออกประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องการแก้ไขกฎหมายเพื่อรองรับการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบอันเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศลอยตัวราคาน้ำตาลของไทยอย่างเป็นทางการในช่วงนั้นนั่นเองครับ ไทยยกเลิกระบบโควต้าจากเดิมที่กำหนดโควต้ากอน้ำตาลสำหรับบริโภคภายในประเทศโควต้าขอน้ำตาลดิบที่ส่งออกให้บริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยโควต้าคอก็คือน้ำตาลดิบหรือน้ำตาลทรายที่ส่งออกโดยโรงงานน้ำตาลและการกำหนดราคาขายน้ำตาลภายในประเทศส่วนวิธีการคำนวณราคาอ้อยกับชาวไร่นั้นได้อาศัยกลไกอิงราคาน้ำตาลโลกหรือลอนดอน น้ำตาลเบอร์ห้าบวกพรีเมียมนั่นเองครับ ไทยปรับโครงสร้างล่าสุดจากการหารืออย่างเป็นทางการรอบสุดท้ายซึ่งก็นับเป็นครั้ง สิบสอง ที่ สิบสอง ของระหว่างไทยบราซิลเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้มีการวิดีโอคอล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งสรุปได้ว่าที่ผ่านมาไทยได้ปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบโดยมีรายละเอียดสรุปสรุปดังต่อไปนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือยกเลิกระบบโควต้ากขคตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่กำหนดโควต้าส่งออกซึ่งก็เป็นการปรับปรุงระบบอ้อยและน้ำตาลให้เป็นไปตามกลไกของตลาดนั่นเองครับ สอง ก็คือยกเลิกการกำหนดราคาขายน้ำตาลทรายภายในประเทศจากการปรับแก้ไขมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ สิบแปด ของพรบอ้อยและน้ำตาลทราย พศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อทำให้ราคาน้ำตาลให้เป็นไปตามกลไกตลาดรวมทั้งปรับปรุงประสิทธิภาพในการปลูกอ้อยเพื่อลดต้นทุนการผลิตนั่นเองครับ สาม ก็คือตัดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลออกจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งนี้เงินชดเชยแก่โรงงานน้ำตาลในกรณีที่ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นตามมาตรา ห้าสิบหก ของพรบอ้อยและน้ำตาลทรายพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในส่วนนี้นั่นเองครับ สี่ ก็คือยกเลิกการให้เงินช่วยเหลือแก่ชาวไร่อ้อยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปรับการอุดหนุนภายในให้เป็นไปตามมาตรการเพื่อสนับสนุนพัฒนาเกษตรและชนบทของไทย เช่นการศึกษาการวิจัยการปรับปรุงพันธุ์พืช การลดการเผาอ้อย โครงการสนับสนุนชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนั่นเองครับ ทั้งสองฝ่ายเห็นฟ้องที่จะยุติข้อพิพาทดังกล่าวโดยการลงนามในเอกสารข้อยุติและเสนอให้เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประจำ ดับเบิลยู ที โอ ณ นครเจนีวาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ลงนามในการประชุม เอ็ม ซี สิบสาม นอกจากนี้ฝ่ายบราซิลยังเสนอให้มีการยกเลิกบันทึกความเข้าใจระหว่างไทย รัฐบาลบราซิลว่าด้วยกรณีอุดหนุนสินค้าน้ำตาลของไทยเนื่องจากทั้งสองฝ่ายได้ข้อยุติกรณีพิพาทแล้วด้วยนั่นเองครับและก็จ่อลงนามใน เอ็ม ซี สิบสาม สำหรับเอกสารซึ่งก็เป็นข้อยุติซึ่งก็เป็นที่ยอมรับร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยรัฐบาลบราซิลว่าด้วยเรื่องการอุดหนุนสินค้าน้ำตาลของไทยที่ผ่านมาความเห็นชอบของครม.ในนัดนี้จะถูกนำไปลงนามในการประชุมรัฐมนตรีองค์การการค้าโลกครั้งที่ สิบสาม เอ็ม ซี สิบสาม นั่นเองที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองครับนับว่าเป็นเรื่องเครื่องยืนยันว่าไทยปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบยกเลิกระบบโควต้ากขคตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยไม่กำหนดโควต้าส่งออกถือว่าเป็นการปรับปรุงระบบอ้อยและน้ำตาลทรายที่เป็นไปตามกลไกตลาดรวมทั้งยกเลิกการกำหนดราคาน้ำตาลทรายภายในประเทศโดยการแก้ไขกฎหมายมาตรา สิบเจ็ด ภายในพรบอ้อยและน้ำตาลทราย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พร้อมกับแก้ไขการตัดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลออกจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเงินชดเชยให้กับโรงงานน้ำตาลในกรณีราคาอ้อยขั้นต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นจึงไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในครั้งนี้นั่นเองครับรวมถึงการยกเลิกช่วยเหลือชาวไร่อ้อย หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปรับการอุดหนุนเป็นมาตรการเพื่อสนับสนุนเกษตรและชนบทของไทยเช่นการศึกษาการวิจัยการปรับปรุงพืชพันธุ์พืชและการลดการเผาอ้อยนั่นเองครับสำหรับการส่งออกน้ำตาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากย้อนไปดูภาพรวมการส่งออกน้ำตาลของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประมาณอยู่ที่ หกจุด ห้าสี่ ล้านตันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ส่งออกแค่ หกจุดสี่แปด ล้านตันมีมูลค่ากว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มูลค่า สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งก็เป็นการคำนวณราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อตันเพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีราคาที่ สี่ร้อยแปดสิบสามจุดแปด เหรียญสหรัฐนั่นเองครับ ส่วนแนวโน้มในปีนี้ต้นปีทิศทางราคาน้ำตาลในตลาดโลกยังดีต่อเนื่องจากปีก่อน ยี่สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์แม้ว่าอาจจะยังไม่สูงเท่าปีที่แล้วที่เคยสูงถึง ยี่สิบแปด เซนต์ต่อปอนด์แต่ก็ถือว่าราคายังดีเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบ ปีประเทศส่งออกหลักทั้งไทยและอินเดียนั่นเองครับปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยดีนักเพราะผลผลิตจากภาวะเพราะผลจากภาวะเอลนิโยทำให้ผลิตได้ลดลงโดยอัปเดตล่าสุดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ไทยมีผลผลิตเข้าหีบในช่วง เจ็ดสิบสอง วันแรกเพียง หกสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านตันจากปีก่อนที่มีอ้อยเข้าหีบถึง เก้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านตันส่วนอินเดียก็มีปริมาณอ้อยเข้าหีบ น้อยลง เช่นเดียวกันเพราะมุ่งเพิ่มสัดส่วนการผลิตเอทานอลมีเพียงบราซิลเท่านั้นที่ยังมีผลผลิตดีดังนั้นแนวโน้มราคาในตลาดโลกน่าจะยังมีแนวโน้มดีต่อไปต่อเนื่องถึง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนั่นเองครับดูแล้วก็ยังมีอนาคตไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ